Not this time.
คำเตือน คลิปนี้มีคำไม่สุภาพและคำหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ
โอเคครับขอสวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเองแล้วครับสิทธิ์กรนิเมอร์ทีวีครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Blocky Car Online นะครับเป็นเกมแนวรถหรือว่า เกมแนวรถแบบแอคชั่นนะครับ เป็นเกมแนวแอคชั่นแนวรถกับแอคชั่นผสมผสานกันนะครับ เราสามารถออกจากนอกรถได้ นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้เจอกันในโทรศัพท์ไปห่างหายกันนานเลยนะครับ ล่าสุดที่ผมทำคลิปก็คือในคอมนะครับ เป็น Minecraft ครับ ก็ขออภัยด้วยครับที่ไม่มีเสียง เพราะว่าผมยังลืมเสียบไมค์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับ ก็ส่วน shop ครับจะอยู่ตรงข้างบนตรงกลางเลยนะครับ ไปดูครับตรง shop มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีปืนพระเอกบล็อก รถ แล้วก็ แป๊บนึงนะครับ โอเค ครับเราก็จะมีรถแบบเราไม่ต้องไปสร้างเลยนะครับ คือซื้อแต่แพงมากเลยนะ โอเค อันต่อไปก็คือพิเศษนะครับ เป็นแม็กเพื่อนของจำนวนนะครับ แล้วก็แม็กจำนวนของบล็อกนะครับ โอเค ก็คือเพิ่มเพื่อน คือถ้าเราซื้ออันนี้ปั๊บเพื่อนเราจะสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าซื้อนี้ก็จะเพิ่มบล็อกขึ้นนะครับ เพราะบล็อกในรถน่ะเราสามารถ ใส่ได้ในรถก็แค่ 32 บล็อกเองนะครับ ในส่วนอันนี้ก็จะเป็นในบล็อกนะครับ ซื้อของเอาไปตกแต่งรถนะครับ เดี๋ยวตอนเริ่มต้นของท่านผู้ชม ถ้าใครที่มาเล่นก็จะมีสอนแนะนำอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจเห็นไหมครับ ทางด้านซ้ายล่างนะครับ โอเค เป็นพวงกุญแจนะครับ เป็นรถของเรานะครับ โอเค ผมแต่งไว้อย่างนี้นะครับ ก็แต่งไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวหรอกนะครับ ก็ขออภัยด้วยโอเคครับไปดูอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ โอเค แล้วก็คุณจะเห็นตัวอักษรเล็กๆ แต่เป็นดาบ เขาเรียกอะไรชันชิดกันนะครับ เป็นตัวอักษรเล็กๆมากเลย ขวาล่างสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นโหมดต่อสู้นะครับ ก็จะมีโหมดรถยนต์ก็คือเราจะมี พาหนะนะครับ เราสามารถลงจากผานะก็ได้ แต่ถ้าลงก็จะตายง่าย ถ้าเราไม่มีเกราะนะ โอเค ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้คุณจะเห็นว่าจะมีปืนกลหรือปืนอะไรนะ โอเค นั้นไว้สำหรับยิงในโหมดรถยนต์ โหมดพระเอกคือเราไม่มีรถนะครับ เราจะเป็นด่านนะครับ จะไปอยู่ในด่านนะครับ ถ้าคุณโชคดีคุณจะ ได้ไปเล่นแบบทีมนะครับ แล้วแต่ดวงแต่เวรแต่กรรมนะครับ อันนี้เป็นสุ่มนะครับ สามารถนี้เป็นสุ่ม สนามกีฬาก็คือเราไป ไปแบบมันจะไม่มีผู้เล่นออนไลน์ครับก็คือเราแข่งแต้มกับคนอื่นน่ะแหละใครแต้มดีที่สุดก็จะมี top นะครับส่วนใครที่ไม่แบบไม่ชอบสุ่มอ่ะอยากเล่นแบบเดียวๆมีทีมหรือมีเดี่ยวอะไรประมาณเนี้ยก็กดเข้าไปสายพันธุ์เลยนะครับโอเคตรงเนี้ย เห็นไหม กลางล่างนะครับกดเข้าไปครับก็จะมีพิฆาตการต่อสู้ทีมชิงธงแล้วก็แข่งรถก็คือแบบ ไม่รู้อะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปเล่นกันนะครับแล้วก็โหมดของพระเอกนะครับนี่โหมดรถอันบนสุดโหมดรถ โหมดพระเอกก็จะมีการต่อสู้ทีมแล้วก็พิฆาตนะครับพิฆาตก็คือไม่มีทีมนะครับเราจะอยู่เดียวโอเค เดี๋ยวไปดูอย่างเลยนะครับ คุณจะเห็นตรงกลางซ้ายเกือบซ้ายสุดนะครับเอ้ยล่างกะเอ้ย ล่างกลางล่างกลางซ้ายนะครับคุณจะเห็นเป็นไอ มีรูปร่างเหมือนรถแล้วก็ยกเลิกการป้องกันนั่นก็คือเราสามารถถ้าเราไปสร้างรถอย่างอื่นก็นั่นนะครับมันจะขึ้นตรงเนี้ยแหละคุณจะใช้รถไหนอ่ะถ้าคุณไปแต่ง2อันขึ้นไปอ่ะแต่ถ้าอันเดียวคุณก็จะเห็น1ครับ อ่ะก็มีธนาคารนะครับผมก็ไม่ทราบไว้ที่ไว้เติมเงินหรือว่าซื้อพวกเงินซื้อพวกทองเพชรอะไรผมซื้อพลังงานแล้วก็เหรียญนะครับ ในเกมนี้สิ่งที่มีค่าก็คือพลังงานนะครับแล้วก็สำหรับ VIP ก็จะได้ไปประมาณนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยเติมโอเคผมไม่เคยเติมเลยด้วยซ้ำผู้นำนะครับ <coughs> ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมอ่านนะ แล้วก็มีภารกิจนะครับก็คือถ้าเราทำแล้วเราก็จะได้ โบนัส ก็คือได้ของรางวัลจากข้างบนนะคุณจะเห็นตรงซ้ายบนไม่มากเท่าไหร่บรรทัดที่3อะครับจะเห็นเป็นพลังงานเต็มเลยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมจะรีบด้วยแล้วก็มี VIP แล้วก็ของฟรีฟรีเนี่ยคุณเห็นเป็นรูปเงินใช่ป่ะครับ ตอนนี้ถ้าผมดูผมก็จะได้พลังงาน5อันเห็นไหม5บวกเนี่ย <coughs> คือมันดูโฆษณาแล้วเราก็จะได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นสักครั้งหนึ่งไง สักโหมดละครั้งละกันนะครับโหมดสนามกีฬาผมขี้เกียจเล่นก็จะเล่นโหมดรถกับโหมดพระเอกเดี๋ยวผมขอไปโหมดพระเอกกันเลย โรบคอปมาแล้วครับ โอเค รอโหลดแป๊บหนึ่งนะโอเค โอเคมาแล้วนะครับ ผมสุ่มเป็นทีมใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่ทีม ทีมผมอยู่ฝ่ายแดงนะครับแต่ถ้าคุณอยากรู้คุณก็กดตรงเห็นปะตรงที่มันจะเป็น stop น่ะโอเคกดเข้าไปแล้วคุณก็ดูชื่อของตัวเองเลยดูไปเลย แต่ตอนนี้ผมถูกทีมโอ้ เหลือสองที่ ผมไม่ได้แจก กดละ เดี๋ยวผมจะโชว์เท่ให้ดูนะ เราโดนได้เลยเชื่อ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าคุณฆ่าได้คุณจะสังเกตว่าจะเห็นว่ากระโหลกอยู่ตรงกลางเปล่าวะน่าจะใช่มั้งนะ น่าจะใช่ โอเคบุกกันเลย เฮ้ยไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมโอ้ยมันวิ่ง เห็นไหมคุณจะเห็นกระโหลกอ่ะเมื่อกี้เนี่ย แต่ผมมันป่ะ นิดนึงรีดนึง แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไนสไนสไนเฮ้ยสไนลูกซองวะ เสียวโอ้ ลูก เดี๋ยวลูกซอง ผมว่าสามนัดตายแต่ผมเก็บเงินสะสมไว้ก่อน โอ้ my god ทีมสีฟ้าชนะคุณได้สูญเสีย โอ้ my god โอ้ยผมแพ้ได้ไงเป็นไปได้ยังไง อีกตาหนึ่งแล้วกันขอชนะ ขอชนะเข้าใจไหม เจ้า อย่างนั้นนินจา ในหนังเจ้าสายปีนนะสายปีน จืดจืด คนนี้สไนป์สไนป์ตายปะ ใช้มีดถ้ามีเอ้ยผมติดบั๊ก มือ เลือดยิงกันอย่างนี้ใครจะไปชนะ โอเค ตรงนี้ลอง จริงด้วย ชีวิต อุ้ยฟันหัว ไม่ค่ะเฮ้ย โรโบคอปตู ได้โรโบคอปต้องเล่นแบบปืนใหญ่ปืนใหญ่ ผมชอบคำว่าปืนอะ แต่ผมอยากเล่นคนใหญ่มากกว่า ใช่เป็น M4A1 พูดผิดนะ M4A1 เฮ้ยโอเคเล่นตัว ตายไปหนึ่งตัวยังดึงไม่ฆ่าไม่ได้ผลโอเคครับเดี๋ยวผมจะปรับมุมมองแบบแนวนะ โอเคยิงครับ แลกกัน ใช้ได้ เวอร์ชันเหมือนจะเล่นได้มากเลยแต่ผมคุยไปก่อนเป็นภาษาไทย แป๊บหนึ่งนะครับ ไทยตอบด้วยไทยตอบด้วยโหลโหลใครตอบใครไทยตอบด้วยโอเค เดี๋ยวผมจะต้องเขาพูดแล้ว ทำไมผมตายท่านั้น ไม่ใช่ละ โมโมนะโอเค เดี๋ยวผมจะแต่งมุม โมลี่ไทย โอเค ไทยตอบด้วยสงสารไทยนะ ไม่ตอบผมคนไทย แบล็ก117ครับ อยู่ที่ไหนไม่รู้ อยู่ซ้ายเนี่ย ช่วยด้วย คุณได้ ทีมสีฟ้าชนะคุณได้สูญเสีย โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นโหมดรถเลยนะครับ โหมดรถโอเค หัวมันจะยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่แหละ What the fuck you ตอนนี้10 นาที52แล้ววิแล้วครับ ค่ะ แป๊บนึง โรบอคอปเจ้าขับรถเป็นไหม ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับ <laughs> นะครับ นะ เป็นไรของกู โอ้ย ผมรู้สึกปวด แบ่งสุดพลัง ใช่ละโอเคครับผมมาเล่นอยู่ในหมู่ในทะเลทรายนะครับ ทีมของผมอยู่สี ผมอยู่สี ฟ้านะครับ เป็นแนวยึดธง เป็นยึดธงนะครับ ผมจะสีอะไรนี้ด้วย จะหมายนี้ด้วย สีฟ้านะครับที่สุดแนวยึดโอเคครับคุณจะเห็นถังน้ำมันเห็นไหมด้านซ้าย ซ้ายสุดเลยตรงกลางนะครับ นี่คือผมจะ อะไรวะยังไม่ได้เริ่มเลย อีกทีนึงอีกทีนึง โอเคคุณจะเห็นนะครับตรงเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าคุณไปแตะแล้วมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม โอเคแล้วคุณก็ลากขึ้นนะครับโอเคครับบึ้มไม่ต้องมีอุปกรณ์แน่นอนคุณใช้แน่นอนเลย โอเค โอ้ตก บิน บินดิ บิน เอาบินไม่ได้วะอ๋อสงสัยเรายึดธงแล้วบินไม่ได้นะ คือที่อื่นก็ไม่ไปแล้ว นอกจากนี้ พอสามเดียวครับลากไปสามเลย เดี๋ยวก็เจอกัน ตูม จะเข้าแล้วตูมตูมตูม ตูม โอเค โอ้ยมันพยายาม น้ำมันไม่พอ ดี ใช้น้ำมันด้วย ผมจะลงส้ม โอเคแบตของพี่เขาด้วย ชนะเป็นไงเป็นไง ทีมสีฟ้าชนะชัยชนะ ง กดผิด โย้ อ่ะ ตัดแป๊บโอ้ย ค้างไปอีกแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์แล้วก็อย่าลืมโหลดกันมาเล่นด้วยกันนะครับเยอะๆนะครับชื่อผมก็จะตาม channel ใช่ปะวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอกันหน่อย ชื่อผมก็จะตามนี้เลยนะครับอย่าลืมมาขอกันนะครับสิทธิกรเกมเมอร์ทีวีนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็คุณเข้ามาพระเอกเห็นปะ ซ้ายบนสุดเลยนะคุณก็เข้ามาเป็นเพื่อน ใช่ปะ ไม่รู้นะโอเค เดี๋ยวไปหาดูกันเองนะครับ ขอผมมาเป็นเพื่อนแล้วก็เล่นกันได้นะ เจอได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมชวนน้องๆ พี่ๆ หรือเพื่อนๆ มาดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ มา subscribe ด้วยนะครับ แล้วกูจะพูดวนทำไมวันนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ